เอาละสวัสดีครับทุกคนกลับมาอีกครั้งกับ Channel PunzaHoney นะครับ อยู่กันอีกครั้งกับเกม Bloons TD ภาค 6 นั่นเอง ในวันนี้นะ เดี๋ยวเราจะทำการลุยด่าน Advanced Challenge ที่มีชื่อด่านว่า It's Possible นะ มันเป็นไปได้ โอ้ให้เล่นเยอะอ่อนแอลงด้วยเหรอ โอ้อ่อนแอมากดีโกเลตเยอะ speed เยอะหน่อยดัน 76 ให้เงินตั้ง 50,000 ใช่ ด่านนี้มันน่าจะเป็นไปได้อยู่แล้วล่ะ ถ้าเจอแบบนี้นะ ให้เงินตั้ง 50,000 อ๋อ แต่เป็นแบบนี้ มาลองดู ศัตรูมาเลนไหนข้อสำคัญ ด่าน 76 ใครๆก็รู้ครับ มันคือกองทัพเซรามิก อ๋อ มันมา2ทาง โอเค ไม่ง่ายอย่างที่คิดละ ขายได้ปะล่ะด่านนี้ ถ้าขายได้ก็ช่วยได้เยอะ ขายได้ แย่แล้ว ขายได้มันจะปวดหัวกว่าเดิมไหมถ้าผมเอารถคันนี้ออก สมมติเฉยๆนะ สมมติเฉยๆ แต่ความเร็วมันก็ถือว่าเร็วอยู่เหมือนกันนะ เนาะ มันก็ถือว่าเร็วอยู่เหมือนกันนะ ถ้าผมวาง glue gunner ไว้ตรงเนี้ย มันจะ ตำแหน่งมันแบบ มันเหม็นเมกับว่ามันจะถึงหรือไม่ถึงอย่างเดียวเลยอะ ลองพลังเฉยๆแล้วกัน ลองพลังเฉยๆ มันชนะนะ มันชนะนะ อย่าลืมว่าด่านนี้เราขายได้ครับ เราขายได้ ผมว่าด่านนี้ยังไงก็เปอร์เซ็นต์ชนะมันมีอ่ะ อุ้ยตัวนี้ก็เล่นได้ แต่ผมไม่รู้ว่า <coughs> เราจะมีพลังพอในการแบบ มันจะปล่อยหนามออกมาได้ทันการหรือเปล่า ถ้าทันก็อาจจะได้อยู่ แต่ผมดูจากทรงแล้วไม่น่าทันแฮะ มันอยู่ในเลนนี่ไง กระจายไป มันไม่กระจายไปทางซ้าย แต่ทำไมมันอ่อนแอลง อ๋อ มันโดนจับ มันโดนจับ งั้น เอ๊ะ ถ้าเราขายมันก็หายเลยเหมือนกัน เอาออกก่อน มันเหมือนเกือบจะได้นะ ถ้าสมมติว่าเราวางไว้ล่างหน่อยล่ะ ไม่ไปซ้ายไปซ้ายไปซ้าย ไว้ตรงนี้แทนสิ คือขอแค่แบบมันมีเศษหนามแบบไปสักทางหนึ่งอะเราได้เลย แต่ว่ามันไม่พอ มันไม่ทัน แล้วด่านนี้ให้เล่นได้แค่ตัวเดียว ตัวเดียว เราไม่มีอะไรสโลว์พวกมันได้เลย มันเร็วมาก ไม่งั้นก็ต้องเล่นแบบอย่างเงี้ย ลองดูนะ อะไรประมาณเนี้ย แบบที่ผมกำลังทำอะไรประมาณนั้นนะลองอีกทีหนึ่งก็ได้ ลองดู โอ้โหมันอัพช้ามากอะลองแค่2ดอกพอแบบ2แปะก็พอละ โอ้โหมันไม่ได้มันต้อง3แป๊กไงแต่พอ3แป๊กแล้วมันก็ไม่ได้ไง <laughs> มันไม่มีอะไรสโลเลยเหรอ เอ๊ะ มีอีกตัวหนึ่งนะที่พอได้อยู่ นั่นคือเจ้า Energizer ด่านนี้ห้ามใช้ power เฮ้ยหรือว่า ไม่ได้เงินไม่พอเงินไม่พอเพราะเขาให้เราแค่ 50,000 Phoenix คือด่านเนี้ยถ้าเราไม่มีการแบบว่าตัดการเป็น regen บ้างนะ ผมกำลังคำนวณอยู่ว่าสรุปแล้ว ตัวไหนบ้างที่พอจะต่อสู้กับกองทัพเซรามิกได้เป็นอย่างดี Glue Gunner อ๋อ มี Beast Handler ไม่มี หน่อยแน่คือถ้ามี Beast Handler จะเสร็จเราอีกอย่างหนึ่ง เฮ้ยด่านนี้เซรามิกมันค่อนข้างอ่อนแอนะ ด่านนี้เซรามิกค่อนข้างอ่อนแอถ้าเราเล่น sniper แทนล่ะ แต่มันต้องเป็น tier นี้ไงมันถึงจะดีอะไม่งั้นมันก็ตีไม่พังใช่ไหมไม่ผ่านหรอกให้ลองดูก่อนก็ได้ ลองดูก่อนก็ได้ ก็แย่แล้วแบบมันยิงตายไปแค่นิดเดียวเองอะ speed มันไวมากครับ speed มันถือว่าไวมาก คือถ้าด่านนี้มันไม่ได้ให้เล่นแค่แบบตัวเดียวตัวเดียวอย่างเงี้ยผมโอเค คือศัตรูมันไม่ได้เร็วขนาดนั้นนะ แต่แบบมันสั้นครับ 50,000เนาะ เล่น Specter ไม่น่าผ่านเพราะว่าเจอการ regen 1,500นะ อ้วกแตกเฮ้ยถ้าเราเล่นเป็น Crossbow Master หรือว่าเป็น Ultra Juggernaut ล่ะ ลองรีมูฟดูก่อน ระยะมันแอบถึงอะ โอ้โหแต่ถ้ามันตีไม่ตาย regen กระจุยครับ น้ำแข็งไหม โอ้โหระยะตีในมันแบบ มันไม่ได้อะเพื่อน โอ้โหแล้วก็ regen ไม่หมดด้วยวิด่านนี้ผมนึกว่าจะง่ายที่ไหนได้แอบ เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะเอ้ยถ้าเราใช้ skill ล่ะ cooldown จะทันหรือเปล่าเท่านั้นเอง มองจากทรงก็คือบ่ทันนะครับ skill ตัวไหนที่แบบว่ามันใช้ได้ทันทีเลยอะ เฮ้ย เจ้านี่เหรอ เฮ้ยเดี๋ยวแช่นานเอาเรื่องอยู่นะเฮ้ยได้อยู่ เอาตัวนี้ออกอันนี้ออก ปล่อยมันมา เงินไม่พอ ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กนานอ๋อเราก็ใช้กลูกันเนอร์สิโอเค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 ได้จะเฮ้ยเดี๋ยว เงินไม่พอมันขาดอยู่เท่าไหร่อันนี้แน่นอนละหนึ่ง มันแช่นานมากเลยอ่ะ เราก็เล่นเท่านี้ครับเรามีเวลาเยอะโอ้เงินมันไม่พอขายไปตั้ง 4,000 เพราะฉะนั้นเล่นกลูกันเนอร์จบสุด เอาน้ำแข็งอ่ะมาหยุดก่อน บ้าบอ ทีละฝั่งแล้วกัน เฮ้ยยานี้เกือบได้เกือบได้เกือบได้ หรือมันมีใครที่ต่อสู้ได้แบบไม่มีปัญหา ถ้าเราจะใช้เจ้านี่มันก็พอคุยกันได้แต่มันก็ไม่ขนาดเฮ้ยเดี๋ยว เล่นสายบนไม่ได้ก็ต้องไปแบบนี้นี่แหละน้ำแข็งค่อนข้างที่จะเป็นแบบว่าหนึ่งในคีย์หลักเหมือนกันนะเพราะว่าการยื้อได้เนี่ยเป็นอะไรที่ดีมากเลย เนาะเราก็แค่เล่นกูกันเนอร์แปะน้ำยาไป ไม่เป็นไรน้ำยาที่พื้นเดี๋ยวมันจัดการให้ เดี๋ยวผมเสริมให้อีกหน่อย มันละลายไม่ทันครับเพราะเรื่องเงินมันก็ไม่พอด้วยหงุดหงิดนะเนี่ยจะโกรธทำไม หรือว่าเราต้อง ผมลอง น้ำแข็งมันค่อนข้างดี ถ้าเราแช่ปั๊บใช่ป่ะ อันนี้ลองเล่นๆนะ อุ้ยผมเผลออัพไปแล้วด้วยผมลองเล่นๆลองเล่นๆลองเล่นๆ ลองเล่นๆลองเล่นๆไม่มีอะไรอันนี้ไม่ได้คิดจะชนะอยู่แล้ว ถ้าเป็นอย่างนี้มันต้องรอ skill เนาะ ถ้าเราใช้ tier 4 cooldown ก็ค่อนข้างโอ้ยไม่ได้ regen สนุกสนานเลยเอาล่ะคือหลังจากที่มันถูกแช่แช่แช่แล้วเนี่ยเราต้องฆ่ามันให้ได้ครับ จะด้วยวิธีไหนก็ต้องคิดอ่ะ หลังจากที่มันโดนแช่แล้วเนี่ยอันนี้คือเราถือว่าเราผ่านมาระดับหนึ่งแล้ว ลองอย่างหนึ่งก่อนแล้วกัน แต่สิ่งที่เจ้านี่มันมีให้อ่ะ มันคือการสโลว์ไง เข้าใจป่ะอย่างเงี้ยมันก็แบบว่าเต็มที่อยู่เหมือนกันนะ มันละลายไปถึงนั่นเลยเหรอ ผู้แย่แล้ว มันน่าผมน่าจะแบบทำให้มัน ตีได้ก่อนเฮ้ยหรือว่าถ้าเราขายปั๊บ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 แป๊บนึงน้ำแข็งใหม่ คือการเพิ่มระยะผมว่ามันแอบดีบางอย่างนะ มันสโลว์ไง มันก็จะไปอยู่เป็นก้อน แต่พอมันอยู่เป็นก้อนมันง่ายขึ้นเยอะครับ แต่อีกกองนึงนี่นะสิเรานั่นไม่ได้อะถ้าใช้แค่สิ่งนี้ก็ไม่น่าพอเพราะเดี๋ยวมันแบบมันโตขึ้นมาค่อนข้างไว คือถ้าเรามีเงินมากพอที่จะอ๋อหรือว่าตัวน้ำแข็งทางฝั่งขวาเนี่ย ขอลองอีกทีหนึ่งที่ผมชอบในตัวนี้ เป็นลาเจอร์นี่แหละ โอเคมันตีไม่ได้แล้วก็ cooldown ไม่น่าได้ด้วยมันได้เรื่อง slow ถ้าเราจัดการฝั่งขวาก่อนเพราะว่าฝั่งซ้ายเนี่ยมันค่อนข้างที่จะติดกันดี มันต้อง มีสักตัวหนึ่งอะที่ช่วยเราได้ครับ อ๋อหรือว่า เรือดำน้ำเหรอ สาย balloon react แต่ว่ามัน reactor มันไม่น่าได้ป่ะเพราะว่าการ regen ของมันค่อนข้างสูง 1,500% คือถ้าเราใช้เจ้าดูอิดเนี่ยแบบคอยแปะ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 ไปบ้างมันก็ยังพอคุยกันรู้เรื่อง เอ๊ะ เราเคลียร์ไปทีละเปาะไหม ฝั่งซ้ายอะมันง่าย ฝั่งซ้ายอะมันง่าย เดี๋ยวก่อน ดูอีจ๋า เฮ้ย ถ้ามันตีเร็วกว่านี้นะเอาเรื่องอยู่นะ เรายังขายได้อีกนะเนี่ย คือการที่ผมเป่ามันไปก่อนเนี่ยเพื่อที่จะทำให้ผมมีเวลามากพอในการที่จะคิดว่าจะทำอะไรพอเราเป่านะมันไม่ใช่แค่เป่านะมันตัดการเป็น regen ด้วยพอเราเป่าไปเสร็จแล้วคราวนี้เราจะเล่นตัวอะไรก็ได้แล้ว น่าได้นะเนี่ยน่าจะชนะแล้วนะน่าจะชนะแล้วนะเหลือแค่เอาสิ่งที่เราเข้าใจทั้งหมดนั้นนะมาใช้ครับ หลังจากที่มันเป่าไปแล้วผมต้องเปลี่ยนเป็นอีกตัวหนึ่งจะเป็นใครเท่านั้นเอง หรือว่าพอมันเป่าไปเสร็จเราเปลี่ยนเป็น Glue Gunner มันซะเลยน่าจะได้อยู่นะน่าจะได้อยู่นะ Glue Gunner ขอแค่ tier 4ก็พอเพราะฉะนั้นนะโอเคผมเริ่มที่เจ้านี่ พอผมอัพไปก่อน ไม่ต้องอัพอันล่างก็ได้แล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะวาง Glue Gunner ละลายทางฝั่งซ้ายก่อนแล้วผมจะ ระหว่างละลายอยู่ผมต้องเตรียมมาเป็นดูอิต วางไว้ตรงนี้เป่ากลับแล้วเสร็จแล้วพอเป่าไปเสร็จผมเอ้ยไว้หน้าประมาณนี้มันครบทุกตัวเลย1 2แล้วก็3โอเคลองดู อ่ะเอางี้ recap ตัวเองผมต้องบอกตัวเองก่อนผมจะได้เล่นถูกวางน้ำแข็งพอมันมาแช่แข็งขายเล่นกูกันเนอร์วางกูกันเนอร์แปะน้ำยาตายให้หมดขายเล่นดูอิตวางลงไปเป็นตัวเป่าพอเป่าไปได้สักครั้งหนึ่งอ่ะขายเล่นกูกันเนอร์ต่อ ลองดูสิ โอ้ เร็วไปนิดขออภัย ไม่มันต้องตัดการเป็น regen ให้หมดมันทำมันตัด regen ไม่หมดอ่ะ อ๋อผมพอรู้แล้ว มันยังมีอะไรมากกว่านั้นนี่หว่า แปะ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  มันไปละลายฝั่งนู้นด้วยนะ ผมดีใจดีหรือเปล่านะ โหไม่ทัน เดี๋ยวนะ ผมสงสัยอย่างหนึ่งไอ้น้ำยาแปะ ทำไมมันแปะไปฝั่งนู้นได้ด้วยอะ อะไรเราต้องใช้น้ำยาบลูทูธเหรอ ทำบลูทูธให้ดูหน่อยสิ อ๋อเดี๋ยว สิ่งที่เราเห็น โอ้โห ไม่น่าใช่อ่ะถ้าใช่นี่ จุดที่น่าเหมาะที่สุดก็คือ ฟึบฟ้าฟึบฟ้าฟึบฟ้า คือโอ้โหไม่หรอก ใช่เหรอ มันคือวิธีชนะจริงปะเนี่ย มีอีกอย่างหนึ่งถ้าผมทำได้มันก็ดูดีขึ้นหน่อยอะ ถ้าเราสามารถทำวงตัวแช่แข็งอะ ให้มันอยู่ในจุดที่แบบว่าทุกคนโดนสโลว์ได้จะค่อนข้างดี แต่ว่าความกว้างของมันมันห่างเท่ากันครับเพราะฉะนั้นอะมัน แล้วเราต้องเลือกว่าตัวนี้จะอยู่ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาของเส้นทางที่มันแบบไปเหมือนกันใช่ไหมมันจะยากมากที่จะวางให้แบบ ได้ทั้งสองทาง เพราะมันไม่เหมือนกันไงขออภัยนี่ลายผมเอง ผมต้องวางตรง นี้ไปก่อนป๊อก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 ถึงปะเฮ้ยเหมือนจะถึง คือมันจะหนืดไงโอ้ยแต่ฝั่งขวาไม่โดนครับผมบอกแล้วมันเหมือนมันต้องเลือกสักฝั่งหนึ่งอะ ลุยจ้า อัก คำตอบมันน่าจะเป็น Glue Gunner นะ หรือว่าหลังจากที่เรา คือตัวน้ำแข็งอ่ะมันใช้เงินค่อนข้างเยอะ เดี๋ยว แล้วถ้าน้ำแข็งแค่ tier 4ล่ะ อ๋อ มันมี cooldown ไง มันไม่ได้ไง แล้วเราค่อนข้างยึดติดกับตัวน้ำแข็งมากเลยนะเนี่ย ถ้าคำตอบมันไม่จำเป็นต้องเป็นน้ำแข็งนะ ผมจบไปแล้ว เดี๋ยวมันมาโดนน้ำยาเอง คือน้ำยาที่พื้นมันดีมากอะน้ำยาที่พื้นมันดีมาก เรายื้อได้ประมาณนั้นก็จริง มันไม่มีคำตอบอื่นจริงๆเหรอ Plasma Accelerator ล่ะ ลองอย่างอื่น ผมอาจจะหลงทางมาตั้งนานก็ได้ เริ่มไหนๆมันยังมีเงิน ไหนๆมันมีเงิน ผมใช้อันนี้ก่อน ละลายให้หมด ละลายไม่ได้ มันรีเจนสนุกสนาน ใครคือคำตอบ ใครอ่ะ เฮ้ยอันนี้ผมด่านนี้ผมตื้อนิดนึงเหมือนกันนะเนี่ย ค่อนข้างตื้ออยู่ คือเจ้าเนี่ยมันก็แอบเหมือนจะได้ อ๋อ ถ้าเราเพิ่มเป็นลีชแทนล่ะ <laughs> อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ แค่นี้จริงเหรอ แล้วที่เราแบบว่าแฟนตาซีเรื่องการป้องกันมาขนาดนั้นน่ะคืออะไรอ่ะ ผมแค่อัพให้เป็น Heart of Vengeance เท่านั้นเอง แล้วก็เป็น Leech ฟุกมันฟุก ลองไม่เปลี่ยนพื้นที่ด้วย เห็นไหมยากขึ้น แต่ ผมบอกแต่เลยนะ แค่เราวางไว้สักทางหนึ่ง What the logic ไหน เดี๋ยวมันแตกต่างกันขนาดนี้เลยเหรอ การที่เราเล่นเป็นสาย อันนี้เราจะแพ้ใช่ไหม แต่อันนี้เราจะชนะใช่ไหม โอ้โหผมไม่รู้ว่าการอัพสายบนกับสายล่างมันจะแตกต่างกันถึงแบบขนาดเนี้ย คือผมอัพสายล่างเพราะอะไรรู้ป่ะ ตอนที่ผมอัพสายล่างเมื่อกี้คือเวลาเราทำลายพวกนี้ไปใช่ไหม แล้วเราสังเกตไหมครับว่าเวลาผมพยายามเล่นเจ้าเนี่ย เวลาผมเล่น tier 5มันมีหนามออกมานิดหน่อยใช่ไหม คือผมแค่คิดว่าอันนี้มันไม่ใช่คำตอบนะ ไม่ใช่คำตอบนะ แต่ ผมคิดว่าถ้าเราแค่เพิ่มระยะมันให้แบบว่ามันอยู่ไกลขึ้นหน่อยอย่างเงี้ย ไอ้หนามตรงพื้นเนี่ยมันจะกระเด็นมาอยู่ตรงนี้ได้บ้างได้เร็วขึ้น แต่กลายเป็นว่ามันได้รับ attack speed เพิ่มขึ้น 10% แล้วก็ยังได้ 1%ตาม HP ที่เสียไปจากการ starting value เพราะฉะนั้นอะ start ไม่มีผล แต่ว่ามันมีผลที่ 10%ตีได้เร็วขึ้น 10%และชนะเฉยเลยอ่ะ บ้ากระโถคืออะไรอ่ะ ถามจริง ก็ต้องตอบจริง โอ้โห ช็อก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 ค่อนข้างแปลกใจกับคำตอบ แล้วก็ค่อนข้างช็อกที่ว่าเราเจอได้อะอันนี้ช็อกจริง ใช้ได้ใช้ได้ ในรางวัลมาก็ถือว่าโอเค ได้รับชัยชนะแล้วได้รู้ว่า ไม่ใช่ ได้รู้ว่าไอ้เจ้าดูวิดตัวเนี้ย สายเนี้ย ไอ้ attack เปอร์เซ็นต์40%นั่นไอ้10%นั่นอ่ะ มันทำให้การทำ damage ของมันอ่ะค่อนข้างที่จะดีขึ้น แตกต่างกับฮาร์ดทอนที่ทำให้ตีได้ครบทุกรูปแบบ โดยเฉพาะตัวเหล็ก น่าสนนะ ผมจะแอบสนตัวนี้มากขึ้นเยอะๆเลย แต่ว่าไอ้1%ต่อ HP ที่หายไปอันนั้นนะมันแทบจะไม่ค่อยได้ใช้ เพราะว่าการที่เราเล่นดูสายเนี้ย HP ของเราอ่ะมันจะทะลุหลอด อยู่แล้ว ใช่ไหมล่ะ มันจะทะลุหลอดแน่ๆ แต่กลับกลายเป็นว่าไปไปมาๆแล้ว ก็ดีมีคำตอบประมาณนั้นนั่นเองนะครับ โอเคครับทุกคนเป็นยังไงครับกับการเล่นในครั้งนี้ก็หวังว่าทุกคนจะใช้ คำตอบคล้ายๆกับผม หรือไม่ก็ใช้วิธีแบบ จินตนาการสุดล้ำ หรือไม่งั้นก็พยายามที่จะให้ glue gunner มันกระจายน้ำยาไปอีกฝั่งหนึ่งให้ได้ประมาณนั้นอันนั้นผมไม่รู้ แต่วิธีเนี้ยง่ายสุดวางโป๊ะเดียวจบเลย ดีสุดจริงๆครับ ประมาณนั้นครับ โอเคครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้กันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะ จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆที่จะมาต่อจากนี้นั่นเอง ส่วนการเล่นในครั้งนี้เนี่ยผมมันซ่านี่คงต้องขอขอบคุณในการรับชมมากๆนะครับ และก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้ค่อยเจอกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม